ขอให้คุณแม่ร่ำรวยนะครับขอให้คุณแม่นะครับพบสู่ทางความสุขนิพพานนี่คือได้แล้ว
จริงป่ะ
จริงแต่เมื่อกี้นี่มึงไปอวยพี่ส้ม
แล้วโบกแล้ว
เฮ้ยบก
แต่ว่าไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงนะไม่ใช่แม่วันเพ็ญนะน่าจะเป็นผัวแม่วันเพ็ญ น่าจะเรียกกูไปตบอะดูแล้วอะ
วัดใจเปล่า
ฮะ
ถ้าลงไปถ้าเกิดไม่โดนตบมึงก็ได้แบงค์พันหรือแบงค์ห้าร้อย
กูเสี่ยง
ฮะ
โดนตบเพื่อเงินห้าร้อยกูยอม
จริงเหรอ
เจ็บแต่ได้ตังค์ไม่เป็นไรยอม
เฮ้ย พี่ ผมจะไปด้วยน้องอย่างผมไม่เคยทิ้งพี่
ไม่ต้องเสือกไอสัตว์อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวมึงฟังกูก่อน
อะไร
กูยอมโดนตบให้มึงได้ตังค์อะสมมติถ้าเกิดเขาจะตบพร้อมตังค์กูยอมโดนตบมึงเอาตังค์ไป
ไม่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 กูลงเองดีกว่าเพราะถ้าเกิดกูลงไปปุ๊บกูได้ห้าร้อยแต่มึงโดนตบ
เออ เออ
กูก็จะเหลือสองร้อยห้าสิบ
ทำไมอะ
คนอย่างมึงคนละครึ่งกับกูแน่ๆ กูลงไปคนเดียวเจ็บเองเก็บตังค์เองไหวใบใจฝ่า
งั้นเราลงไปพร้อมกัน
โอ้ไอ้เหี้ยเนี่ยก็ยังจะลง มึงนี่เป็นคนเล่าหรือคนนะ
ไปพ่อเรียกนะไปนะผมไปจริงนะ
ไปนะพ่อนะ
ไปโอเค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 
ท่านผู้มีเกียรติครับอย่าหาว่าเป็นการล่าช้า
แล้วราชาครับ
นะครับถ้าหากก็คิดว่าช้า
ครับ
นะครับกลับบ้านเลยครับ
แม่เขาหาเดี๋ยวเรา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตรงนี้คนดูตรงนี้กูไม่แคร์แล้วเพราะคนดูไม่ได้หากูมาแม่วันเพ็ญหากูมากูต้องเอาใจแม่วันเพ็ญเชียว
อ่ะแล้วสมมติถ้าเกิดแม่เขาหามาไม่มีใครดูปีหน้าแม่เขาจะหาต่อไหม
กูก็ได้ให้แม่วันเพ็ญดูคนเดียว
แล้วมึงคิดว่าแกจะนั่งดูคนเดียวไหมปกตินี่เขาไม่เคยหาคณะเราเลยนะหาคณะอื่นมาตลอด
ปกติไม่หาคณะใคร
หาเอ่อจำรูนติคุณปอ
ตายแล้ว นี่คณะมึงมานี่ใครจะตายอีกไหมเนี่ย ไม่มีนะคณะเราไม่มีใครเจ็บป่วย
นานละไปไป
แม่จ๋าเดี๋ยวหนูลงไป
ไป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 
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
ขออนุญาตแม่ขออนุญาตแม่
ขอเวลาขอเวลาแป๊บนึงแม่เงินเงินทองทองแม่มันหายากสมัยนี้
ครับ อ๋อผมครับ โอ้ยคุณยายอย่านั่งไขว่ห้างเดี๋ยวเบี้ยวครับคุณยายขอโทษ
เดี๋ยวปากเบี้ยว
อย่าเดี๋ยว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 จะเบี้ยว
ไอเวนนั่งไขว่ห้างเบี้ยว
ไปขอโทษขอโทษนะครับแม่ผมเห็นไม่ได้เห็นไม่ได้
แล้ว แม่ครัวนั่งตำน้ำพริกไม่เป็นถั่วปากอ้าเลยเหรอ
ขอโทษครับคุณยายครับขอโทษครับ
ไอเวนนี่พูดไปเรื่อยเปื่อยขอโทษนะครับแม่
ขอโทษขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
ขอโทษทุกท่านเลยนะครับเอออยู่ตรงไหนครับคุณเจ้าภาพ
ขอโทษนะครับ นี่อยู่ตรงนั้นครับโอ้โห
โอ้โหอยู่
เราเต็มเลยวะ
เอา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 
เอาละ
มามา
ขอเวลาสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ
โสไม่ต้องพูดโสเงียบๆเลย ไอเวนเนี่ยจะขอแบ่งส่วนแบ่งจากกูอีกอะ เวลากูได้ตังค์ไอ้โสต้องประกาศเพื่อจะเอาส่วนแบ่งกูสองร้อยสองร้อย
ครับ
ขอขอขอเวลาแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า
ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
เจ้าภาพเลี้ยงเนี่ยเราต้องขออนุญาตเลยจ้าสวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีครับมาสามสี่คนเนี่ยเหรอ
ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับคุณแม่ครับ
อ๋อ อะไรนะครับ หม้อใหญ่จังมีใหญ่กว่าหม้อน่าจะดูไหม
อันนี้พี่หมายถึงอะไรครับใหญ่กว่าหม้อ
หมายถึงว่าเป็นตะหลิวกับที่ใช้กับหม้อไง
โอ้พี่นายเรามาไกลมากเลย
อ้าวสบาย